เอาพูดถึงเรื่องของพี่กิ๊กสุวจนีก่อน
อ่ะ พี่กิ๊กอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนแรกที่กุมหัวใจ
ได้เห็นยังครับไบร์ท
เห็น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 แล้วครับ
เธอ
เป็นยังไงบ้างครับเป็น
เพิ่งเห็นจริงๆเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลยเพิ่งเจอกับแม่แล้วก็แม่ก็มาอวดให้ฟังแบบเนี่ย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 พี่กิ๊กลงรูปกับเราด้วยแล้ว
แม่เราเหรอเอ้ยอ๋อเหรอ
แม่ผมเองแม่ผมเองใช่ครับ
แม่ตัวเอง
ก็แต่เด็กมากครับจริง ๆจำไม่ได้เลย
เหตุเหตุการณ์
ว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่จำจำอะไรไม่ได้เลย
เหตุการณ์จำไม่ได้เลย
เลยแบบไม่ได้เลยครับน่าจะ
แล้วถามถามไหมถามแม่ไหมว่ารูปนั้นถ่ายกันที่ไหนอะไรยังไง
แม่เล่าให้ฟังไหม เออ
เหมือนเขาเล่าว่าเหมือนพี่กิ๊กมาถ่ายละครแถวบ้าน แล้วก็คือคือบ้านผมจะเป็น
อ่า
feel แบบใครมาแถวบ้านก็จะอุ้มลูกอุ้มหลานไปถ่าย
อ๋อ
ไปถ่ายรูปกับดาราอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่กิ๊กก็น่าจะมาแล้วก็ไปขอเขาถ่ายรูป
อ่าแต่เราได้เห็นภาพนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกที่แบบพี่กิ๊กแชร์ลงไปในโซเชียลอ่ะ
ใช่ครับ ความรู้สึกคือทำไมจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่คือมันนานมากแต่ว่าเนี่ยยังยังพอดีเพิ่งเห็นเมื่อเช้าไม่มีโอกาสได้ไปเม้นเลยเดี๋ยวว่าจะไปเม้นพี่กิ๊กอยู่ใช่ครับ
อ่า
ส่วนตัวไบร์ทก็แบบว่าได้ติดตามผลงานของพี่กิ๊กมาก่อนไหม
โอ้ยเคยเห็นแบบที่เขาแบบอะไรนะ
ปักเบเหรอ
อ่าบางเบ้บางเบ้ใช่เคยเคยเคยดูครับคือดูหลายเรื่องอยู่ครับ
อืม อืมแคปชั่นเป็นไงบ้างครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนกลุ่มหัวใจเราก่อนคนแรกเลย
กุมหัวใจคนแรก
เห็นอยู่เขากุมตรงนี้อยู่เลยครับ
เออ <laughs> แล้ว
เออ
เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ได้
กลุ่มจริงไหมครับ อืม
เออเสียงไม่ได้เลย
ก็คือเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนแรกเหรอครับหรือไง
เขารูปมันฟ้องครับ
เออ
<laughs> หลักฐานมันคาอยู่ตรงนั้น
หลักฐานมันคาตาใช่ไหมอืมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะแต่ไปเม้นขอบคุณเขาหรือว่าไปเม้น
ใช่ ครับใช่ ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะเม้นอยู่วันนี้งานยุ่งทั้งวันเลยเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
แต่ว่าส่วนตัวเคยเจอกันก่อนหน้านี้แบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมอะ
เออเออ
ยังไม่เคยเลยครับ ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย
อืม
อ่ะยังไม่เคยได้เจอแบบพี่กิ๊กตามงานหรือว่าอะไรเลยเหรอไบร์ท
ยังเลยครับ น่าจะเจอครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือ ในรูปนั่นแหละใช่
อ๋อ แสดงว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรืออะไรกันเลย
ยังไม่เคยเลยครับ ยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่กิ๊กเลยใช่
ถ้าคิดไปว่าเออพี่กิ๊กจะมีรูปนี้แล้วเก็บไว้แล้วอยู่เอามาโพสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดใช่เนี่ยถึงตกใจถึงตกใจว่าแบบเฮ้ยถ่ายตอนไหนแล้ว ผมยังสงสัยว่าถ้าผมไปขอเขาถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออใช่ทำไมเขามีรูปเพราะว่าจริงๆแม่เราก็ต้องมีรูป
ใช่ไม่งงเหมือนกันแม่แม่ไม่เคยโชว์ให้ดูด้วย
แสดงว่าพี่กิ๊กเขารู้ว่าอนาคตเราต้อง
ต้องดัง
หรือว่าบ้านผมลงแล้วเขาไปดูผมไม่แน่ใจไม่แน่ไม่แน่ใจนะ
แต่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับพี่กิ๊กอยู่แล้วหรือเปล่า
กิ๊กอยู่แล้ว
คิดว่าแม่แม่ชอบดูละครครับผมว่าแม่
ครับ <laughs>
ต้องผ่านตาแม่อย่างแน่นอน
แต่พี่กิ๊กไลน์มากเลยนะ
ครับ
<laughs>
น่าจะครับ
เออ
อืมถ้ามีโอกาสคงอาจจะได้แบบเนาะ
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ อยากเจอครับ
อืมเออ
อ่ะล่าสุดเพิ่งประกาศออกไปว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับยี่สิบสี่
เออ
ธันวาครับผม Impact Arena ครับ เป็นเอ่อ Side by Side Concert ครับผม เป็นคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
อ่า นี่
อืม
นี่คือการ
กลับมา
กลับมาร่วมงานกันแบบยิ่งใหญ่
ๆมาอีกครั้ง
จริง ๆ ก็ทำงานด้วยกันตลอดครับไม่
เออ
ใช้คำว่ากลับมาก็
ก็ไม่ไม่ถูกเท่า
ไม่ใช่
ก็ไม่ถูกก็
ไหร่เออเออ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่า ใช่ครับ
เออ
มันเป็นความมีมันมีความพิเศษยังไงอะไร
โหพิเศษมากครับ อันนี้คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องเรียกว่าไบร์ทวินใส่ความเป็นไบร์ทวินเข้าไปอย่างเต็ม steam มากๆ คือเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยครับ ทั้งทั้งแบบเอออยากจะทำธีมไหน อยากจะเล่นเพลงอะไรบ้าง อยากจะทำอะไรกับแฟนๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าจัดเซอร์ไพรส์มาให้เต็มๆแน่นอน
อุ้ยแสดงว่าไอเดียฟุ้งเต็มไปหมดเลยดิ
โอ้ฟุ้งมากครับคือเราเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่มานานมากแล้ว
อ่าอ่า
แต่ว่า
ติด
ไอเดียมันก็มาเรื่อยๆ แต่งานมันไม่เกิดสักที แล้วพองานมันได้วันปุ๊บไอเดียที่เราแบบเหมือนฟุ้งไว้ก็เหมือนแบบเราจะมายั ลงในในในคอนเสิร์ต
แล้วเราทั้งคู่มีเวลา
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นไบร์ทเต้น
ไม่น่าครับ แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่าตอนที่วินที่ผ่านมาวินเขาก็เต็มที่กับการเต้นมาก
ใช่
ครับอันนั้นเป็นเรื่องของวินเลยครับผม
อ่ะแล้วเรื่องของเราอ่ะ
ของเราเป็น part อะไรครับที่เราคิดว่าเน้นในคอนเสิร์ตเรา
ครับ ผมว่าก็ spoil ได้เหรอ
ได้นิดนึง้
อ่าได
สำหรับสำหรับเรา
อันนี้
เป็นการเรียกไงเพื่อให้คนมาดูมาซื้อบัตรไง
เป็นการเรียกแขก
ผมว่า ในถ้าของ part ของผมผม ในครั้งนี้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องดนตรีเยอะมากผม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 น่าจะเน้นไปที่แบบการ
อ๋อ
arrange เพลงหรือว่าเอาเพลงที่แบบอยากจะร้องมาร้องในแบบของผมอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอย่างงี้เยอะเลยครับ
คือตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วใช่ไหมครับว้าว
ครับเริ่มซ้อมเลยครับเริ่มซ้อม
ไม่แล้วแล้วแล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยไหมช่วง
ในช่วงนี้แหละครับตอนนี้กำลังทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ผมพูดได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่ว่าก็มันจะแทรกหน่อย
อ๋อโอเคก็
โอเค
ช่วงนี้กำลังกำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าต้นปีขอโทษครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าช่วงต้นปีน่าจะได้ฟังกันไม่น่าเกินเดือนมีนาครับ
อ๋อ ก็คือปล่อยในคอนเสิร์ตเราเลยปะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เป็น
อ๋อ
ยังครับ
เพลงใหม่แล้วแสดงเพลงในคอนเสิร์ตก็เป็นเพลงเก่าๆเอามาอะไรใหม่อย่างนั้นเหรอไป
อืม
เอ่อจริงๆเราเพลงเยอะมากครับมันจะมีทั้งเพลงเพลงที่ทุกคนคิดถึง
อ่า
เพลงที่เราอยากร้อง
อ่า
และผมก็เราก็จะมีเพลงที่ทุกคนอยากฟังด้วย
คือช่วง นี้
line line up เพลงทั้งหมดในคอนเสิร์ตนี่คือไบร์ทเป็นคนวางหมดเลย
โอ้ไม่ครับจริงๆเราก็คือมีผมมีวินช่วยกันคิดแล้วก็จริงๆก็มีทีมไม่ไม่ได้ทำเองทั้งหมดอยู่แล้วครับทุกอย่างต้องผ่านการประชุมผ่านการตัดสินใจร่วมกันกับทีมอยู่แล้วใช่ครับ
สนุกสนานกับการวางวางแผนแค่ไหน
สนุกสนุกมากครับคือเหมือนเราได้ <coughs> อย่างน้อยเวลาเราทำเวลาเราเข้าไป perform มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
อืม
อยากใส่อยากเต็มอยากขึ้นไปเล่นใช่ครับ
คือช่วงนี้ไบร์ทกับวินก็คือทุ่มเทกับคอนการซ้อมคอนเสิร์ตเลยโดยตรงเลยป่ะครับหรือว่าไง
โอ้ไม่ครับจริงๆเราเพิ่งเริ่มซ้อมครับเพิ่งเพิ่งเริ่มซ้อมแต่ว่าเราก็ยังมีงานหลายๆอย่างคืออย่างผมกับวินก็มีเตรียมที่จะถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ถ่ายหนังด้วยแล้วก็ยังมีทั้งเอ่อตัวผมเองก็ทำเป็นพวก
อ๋อ เอออ๋อ
แบบซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็มีงานในงานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ยังยังยังเป็นช่วงที่เหมือนเราค่อยๆ explore ในการซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
แฟน แฟนต่างชาติฝากถามว่าเฮ้ยพอประกาศ Side by Side คอนเสิร์ตแล้วจะมีโอกาสต่างประเทศบ้างไหม
โอ้ยก็อยู่ที่เอ่ออยู่ที่การตอบรับของเอ่อทุกๆคนแล้วแต่อยากไปครับอยากไปมากๆอยากไปมากๆครับ
เออ
แล้วเราตื่นเต้นไหมพอเราจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใกล้เข้ามาแล้วว่าแค่อีกเดือนเดียวเนาะประมาณเดือนกว่า
ครับ โอ้ ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับ Big Mountain อยู่ครับ
ๆอ้าว
เพราะเดี๋ยวผมต้องไป
อ๋อขึ้นไปคอนเสิร์ต
ขึ้น
Big Mountain
ก่อน
Big Mountain ก่อน
ใช่ผมขึ้น Big Mountain ก่อนใช่
เออ
มันจะเตรียมงานทันเหรอไบร์ทเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดนะแล้วเราก็ต้องมีงานหลายอย่าง
ครับเนี่ยผมก็รวบเพลงทั้งหมดไปซ้อมทีเดียวเลยหมายถึงว่า
โอ้โห
คือด้วยด้วยคือมันก็เป็น session ดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมดนตรีอยู่ใช่ครับ
ครับ เห็นว่าเราก็มีก่อนหน้านี้มีอินปะอินมาได้ฟังเพลงของพี่โบกี้เลย
โบกี้ไลออน
อ๋อ
น้ำตาก็มาเลยจ้า
มีคน มีคนถ่ายมา
เอออันนั้นเราอินเหรอครับหรือว่าเรา
เออใช่ใช่คือผม ชอบเพลงชอบเพลงนี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
มันแต่งได้ดีมากมันแต่งมัน simple แต่แบบผมรู้สึกว่า ทุกคนที่ได้ฟังจะมี background หรือมีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้อินเข้าไปกับเพลงนั้นได้มันมันแบบ
อืม
คือไม่เคยฟังเขาร้องสดด้วยคือฟังเคยฟังแต่ใน YouTube แต่พอร้องสดมัน touch มาก
อ๋อ มันเจ็บ
มันมันทัดใจ
ๆใช่ครับก็คือ ใช่มัน touch ใจมากแล้วเราพอเราเพลงจบเพลงต่อไปเต้นเราก็เต้นต่อ
อ่าใช่
เออ เปลี่ยนโหมดได้
เปลี่ยนหมดได้เปลี่ยนหมดได้คือเรา
เขามี
joy กับคอนเสิร์ตมากๆคืออ่ะเขาอยากให้เศร้าเราก็เศร้ากับเขาเขาอยากให้เราสนุกก็ก็สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ ตัวเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบชื่นชมในเพลงของเขามากตัวพี่บิวกิ้น
คิดคือคิดว่ารู้จริงๆมีคุยมีคุยกันอยู่บ้างเคยเจอกันบ้างอยู่แล้วครับใช่เนี่ย
เอาเหรอ เราไม่บอกเหรอ
อ่าไม่คือคือรู้จักกันแบบโหนานจริงๆเคยมาเจอกันที่งานงานที่เนี่ยครับตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วแล้วแล้วก็แบบแลก
อ่า เออ
contact กันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเห็นคลิปร้องไห้เขาก็มีทักมาแบบ
เออ
ไม่ว่าไบร์ทจะเจออะไรอยู่
นี่คือเขาทักมา
ขอให้
คือเขาให้กำลังใจเราเฉยเลยเหรอ
ใช่ขอให้ไบร์ทผ่านพ้นไปได้ผมว่าอ๋อไม่ครับผมผมเพลงเพลงพอครับผม
อ๋อ
ใช่
เออเนาะ
ครับ
โอเคไหม
อ่าเป็นไง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
แต่ไป